แรงน้ำน้อยตัวนี้พี่น้อง มันกินออกมาอีกนี้ลุงก็เลยยิง แล้วมันเข้ามาอยู่ สองตัวคนวะแต่ว่า ยิงทันยิงทันตัวเดียวนะนั่งตัวเดียว ยิงกันนะกินออกมาอยู่ ป่าไปเลยพี่น้อง น้ำน้อยพี่น้อง อันนี้วะ จักแล้วเขาเอิ้นกิ้วยังของประจันเขาลงไป อันนี้ อ่ะ โอ้ขากลับกินกันสบายลงกันลงกันลำบากเลย ครับจะยังได้วะติ โอ้ ในบ้านน้องได้ยังกันเต็มลังเลยฮะ คือว่า มา มาแตยำบ่วงวะมันอยู่วะล่ะ โอ้ เต็มลังเลยเนาะ ห่างเฮิงแล้ววะนี่บ่วงฮะ ทิศหนึ่งเลย อันใหม่มันจะว่ามาบ่ใหม่มัน อ๋อ บ่ <laughs> จะจะขึ้นแล้วพากันมาเนี่ย ทิศหนึ่งเลย โอ้ ของผิดกฎหมาย ปืนบ่มีอะนะบ่มีทะเบียนพี่น้องเอ้ย เอาก่อนเลย โอ้เอานั่งนั่งนั่ง มันต้องลงไปอีกนะพี่น้องเลย <laughs> แล้วเดินมาหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวลำเดียวอ่ะ
นี่คือการเดินป่า
เออสิ้นสุดของเราต้องข้าวครับนี่ต้องเอาไม้มาเพาะมาสิ
ได้ต้องเก็บผลประโยชน์
มีผลประโยชน์ โอ้หน้าตาตึงเครียดไปน้ำลัง